พฤติกรรมความปลอดภัยเริ่มได้ที่ตัวเรา หลายคนอาจคิดว่า ความปลอดภัยคือเรื่องของแผนกหนึ่ง หรือเป็นแค่กฎระเบียบที่ทำให้เสียเวลา แต่ในความเป็นจริงความปลอดภัยคือพื้นฐานสำคัญของการทำงานทุกอย่าง เพราะแค่พลาดเพียงเสี้ยววินาที อาจเปลี่ยนชีวิตคนหนึ่งไปตลอดกาล ทุกอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือชีวิตครอบครัวและอนาคตของใครบางคน ดังนั้นความปลอดภัยจึงต้องมาก่อนเสมอ ก่อนผลผลิต ก่อนความเร็ว และก่อนความสะดวก เพราะเมื่อเราปลอดภัย เราจึงสามารถกลับบ้านไปหาคนที่เรารักได้ทุกวัน เมื่อเรารู้แล้วว่าความปลอดภัยคือพื้นฐานของทุกอย่าง คำถามต่อมาคือเราจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ไม่ใช่แค่ติดป้ายเตือนหรือออกกฎระเบียบ แต่คือการเปลี่ยนพฤติกรรม เพราะพฤติกรรมเล็กๆ ที่เราทำเป็นประจำ คือจุดเริ่มต้นของความปลอดภัยที่ยั่งยืน และนั่นคือที่มาของแนวคิด BBS Behavior Based Safety หรือความปลอดภัยที่เริ่มจากพฤติกรรมของเราเอง BBS ไม่ใช่แค่การสังเกต แต่คือการเรียนรู้และเข้าใจ เพื่อให้ทุกคนในองค์กรช่วยกันสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยอย่างแท้จริง เมื่อเรารู้แล้วว่าพฤติกรรมคือจุดเริ่มต้นของความปลอดภัย สิ่งสำคัญต่อไปก็คือการเข้าใจว่าพฤติกรรมคืออะไร พฤติกรรมหมายถึงการกระทำที่เกิดจากความรู้สึก ความคิด และความต้องการของแต่ละคน บางอย่างเรามองเห็นได้จากภายนอก แต่บางอย่างก็ซ่อนอยู่ภายในจิตใจ เราสามารถแบ่งพฤติกรรมออกเป็นสองประเภท ประเภทแรกคือพฤติกรรมภายใน เช่น ความเชื่อ ทัศนคติ แรงจูงใจ และแรงผลักดัน สิ่งเหล่านี้คือเบื้องหลังที่ขับเคลื่อนการกระทำของเรา และอีกประเภทคือพฤติกรรมภายนอก คือสิ่งที่แสดงออกมาให้เห็นได้ชัดเจน ทั้งการกระทำ ท่าทาง และพฤติกรรมที่ผู้อื่นสังเกตได้ BBS จึงเริ่มต้นจากการสังเกตพฤติกรรมภายนอก แล้วค่อยๆ ทำความเข้าใจว่า เบื้องหลังพฤติกรรมนั้นเกิดจากอะไร เมื่อเรามองเห็นปัจจัยที่แท้จริง เราก็จะสามารถช่วยกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้กลายเป็นนิสัยที่ปลอดภัย และยั่งยืนในระยะยาวได้ ความปลอดภัยไม่ควรต้องแลกมาด้วยการบาดเจ็บ เราไม่จำเป็นต้องรอให้เกิดอุบัติเหตุ เพื่อจะรู้ว่าพฤติกรรมแบบไหนไม่ปลอดภัย เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการจัดการพฤติกรรมเสี่ยงก่อนที่จะสายเกินไป และเปลี่ยนให้กลายเป็นพฤติกรรมที่ปลอดภัยแทน แนวทางนี้ไม่ใช่แค่สังเกต แต่คือการทำความเข้าใจและพัฒนาพฤติกรรมอย่างต่อเนื่อง โดยไม่เน้นโทษแต่เน้นโอกาสในการปรับปรุง หัวใจสำคัญคือการมีส่วนร่วมของทุกคน เพราะพฤติกรรมจะเปลี่ยนได้จริง ก็ต่อเมื่อทุกคนในองค์กรร่วมมือกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้ปฏิบัติงาน หัวหน้างาน หรือผู้บริหาร ทุกคนล้วนมีบทบาทในการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยร่วมกัน และสิ่งที่ทำให้ BBS มีพลัง คือการติดตามผลได้จริง ผ่านการสังเกตบันทึกและวิเคราะห์พฤติกรรมอย่างเป็นระบบ เมื่อเราสามารถวัดผลได้ เราก็สามารถเรียนรู้ ปรับปรุง และพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง คำถามคือทำไมเราต้องใช้ BBS เพราะ BBS ไม่ใช่แค่แนวคิดด้านความปลอดภัย แต่คือเครื่องมือที่ช่วยให้เราลดอุบัติเหตุได้อย่างเป็นรูปธรรม เมื่อพนักงานมีพฤติกรรมที่ปลอดภัยมากขึ้น จำนวนอุบัติเหตุย่อมลดลง บรรยากาศการทำงานดีขึ้น และที่สำคัญ ประสิทธิภาพในการทำงานก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย BBS ยังช่วยให้หัวหน้างานและพนักงานพูดคุยแลกเปลี่ยนและเข้าใจกันมากขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องงานแต่คือเรื่องความห่วงใยและความปลอดภัยร่วมกัน และเมื่อเราทำสิ่งนี้ต่อเนื่องในทุกระดับขององค์กร จากคนหนึ่งสู่ทั้งทีม จากทีมก็จะกลายเป็นวัฒนธรรมในที่สุด